ก็ดีที่ไกลก็ดีที่ใกล้ก็ดีไม่มีเจตนาจะไปใช้จะไปยุแยงตะแคงรั่ว เมื่องดเว้น ก็คือเวรมณี งดเว้นจากเวรข้อนี้ไปได้อันนี้เป็นต้น กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีก็คือการงดเว้นจาก สิ่งที่เป็นกาม สิ่งที่เป็นกามในสิ่งที่เป็นผู้หญิงก็ดีในสิ่งที่เป็นผู้ชายก็ดีในสิ่งที่เป็นความมากๆใน โภชนะสิ่งต่างๆทั้งหมดทั้งปวงก็เรียกว่าเป็นทำให้ขาดความเป็นเจ้าของ คือเจ้าของเนี่ยมีความหวงมีความเห็นใน บุตรในธิดาในเขยในสะใภ้ในลูกในหลานในสิ่งที่เกี่ยวพันกับตระกูลของเรา ไป ทั้งขณะลืมตาและหลับตา ก็มีสาระแก่นธรรม ให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดความรู้เป็นเกร็ดธรรมเรียกว่าปกิณกธรรม ด้วยความ ที่ตัวเองนั้น มีความนับเป็นหนึ่งในหมู่ญาติของ คณะท่านทั้งหลายของคุณพ่อดิลกรองสกุลผู้วายชนไปวันนี้ท่าน ได้ทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดซึ่งเป็นที่น่ายกย่องของบรรดาลูกๆบรรดาหลานๆบุคคลในตระกูล รองสกุลและ ตระกูลเกี่ยวข้องของท่านทั้งหลายท่านจากไปวันนี้ลูกหลานทั้งหมดทั้งปวงก็มีแต่น้ำตามีแต่ความเศร้าใจเสียใจ แต่ร่างกายสังขาร กายอัญญาวานาคืบ ย่อมที่จะสลายไปเหมือนญาติโยมพุทธบริษัทได้เห็น